การเลี้ยงกบนะครับ
หลายคนที่ไปนี่ไม่เห็นมีใครอยากกลับมาเลย
เสร็จแล้วนะครับแก้แล้วก็ สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาทำการนะครับ ออกแบบนะครับสำหรับในการเลี้ยงกบนะครับ เห็นไหมครับนั่นนั่นนั่น หญ้าเต็มเลยนะครับ
เป็ดเธอต้องพับครึ่งดิ
นี่นะครับมีแต่ ผู้เชี่ยวชาญนะครับ
อะไรวะ
โอเคนะครับ
เออเหรอ เขาบอกว่าเป็นยาจะได้กินอยู่แล้ว
ก็พี่จินบอกว่าเอาล้มเลย
ล้มเลย เดี๋ยวพี่เอามาปลูกมาเฉยๆ
ดีมากค่ะ
เราเอารากออกมาทุกอันเลยไหม
จินจะเอามาปลูกใหม่ให้นะทุกคนเป็นสักขีพยานวิดีโอก็มีนะ
ถ้าได้กลับบ้าน
ยังไม่ทันตั้งค่าทำงานเลยอะพี่
โอ้ยมือเป็นแก้ว
หลักฐาน <laughs> หลักฐานมาอู้งาน
ใครตกแต่งสวยบ้าง เอาหญ้าอะไรพวกนี้
อุ้ยไส้เดือนอยู่นี่นี่เขาเธอใครชอบจับไส้เดือน
ดินจะเลี้ยงกบอะไรนะ ใส่ในอันนั้นเหรอท่อนั้นเหรอ
เนี่ย
อืมไม่ต้องใส่ท่อ
แต่เอาท่อมาวางตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่ครับ
ตัวนี้เป็นยาสำหรับอะไรนะ
ปอดรักษาปอดช่วยก่อน
หรอ
สวัสดีตอนเช้านะครับนี่ก็เป็นวันที่สองนะครับ ที่เราได้ทำนะครับ ที่อยู่สำหรับเลี้ยงกบนะครับ เรามีผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ ช่ำชองนะครับในเรื่องนี้หลายคนนะครับ เราขาดใครไม่ได้นะครับ ไม่งั้นเราจะไม่สำเร็จนะฮะ ก็เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ สำหรับที่เลี้ยงกบนะครับ ก็ยังเหลืออีกหลายขั้นตอนเลยนะครับก็คิดว่าวันนี้ อาจจะไม่เสร็จนะครับแต่ก็ น่าจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับวันนี้นะครับ โอเคเรามาดูหลังจากที่เราเสร็จ แล้วอีกทีนะครับ นี่คือ สำหรับที่เลี้ยงกบนะครับความยาวของเราจะใช้ประมาณ ห้าเมตรนะครับแล้วก็ความยาวห้าเมตรนะครับแล้วก็ความกว้างนี่อยู่ที่ สองเมตรห้า สองเมตรสี่สิบนะครับ ตอนนี้เราได้ใช้ดินเหนียวนะครับ ในการที่ ไม่ให้น้ำรั่วนะครับ ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับเหลืออีกรอบหนึ่งนะครับคิดว่าน่าจะเสร็จแล้วนะครับสำหรับ ที่เราจะกักเก็บน้ำนะครับให้กบ มาเล่นนะครับ นี่นะครับ ทีมงานนะครับคุณภาพนะครับ
หลายคนที่ไปนี่ไม่เห็นมีใครอยากกลับมาเลย
เขาไม่สู้งานอ่ะ
วันนี้นะครับเราก็ได้ทำที่เลี้ยงกบเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมได้ปล่อยน้ำนะครับ เพื่อทดสอบว่า มันจะ มีน้ำซึมหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลอง ลุ้นกันอีกทีนะครับ ถ้าได้ผลก็ จะซื้อกบมาปล่อยเลยนะครับ เนื่องจาก ดินเหนียวนะครับ ที่เราทาไปนะครับ เอาน้ำไม่อยู่นะครับ เราก็เลยแก้ไขโดยการใช้ปูนนะครับ
เดี๋ยวน้ำ
มาแทนนะครับในการที่จะกักเก็บน้ำนะครับ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับ โอกาสหน้าหวังว่าเราสามารถใช้ดินเหนียวนะครับ ในการที่ สามารถกักเก็บน้ำได้นะครับ ก็เป็น สิ่งหนึ่งที่เราต้องกลับไปเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ ส่วนในงานนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะมีการตกแต่งแล้วนำกบมาเลี้ยงเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ